Infinity จำหน่าย Game แท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาบุตรยายท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมา แนะนำ Facebook ของผมเองนะครับคือให้น้องๆเข้ามากดกันนะครับกดติดตามกันนะครับ นี่นะครับชื่อเฟซก็ตามนี้เลยนะครับ PERAWIT นะครับแล้วก็เว้นวรรคตัว JEIRANAI นะครับตามนี้นะครับ search ไปก็เจอเลยนะครับว่ากดติดตามไว้นะครับ ก็จะมีคลิปแชร์ให้ดูกันนะครับแล้วก็ติดตามเคลื่อนไหวชีวิตผมนะครับก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะฮะ ก็มากดติดตามกันไว้ได้นะครับซึ่งลิงก์ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ มีกิจกรรมมาบอกครับคือนี่นะครับก็ผมจะโพสต์ลิงก์ Minecraft ไว้นะครับ คือให้น้องๆนะครับทำ skin นะครับแบบนี้นะฮะนี่นะฮะอย่างน้องคนนี้นะครับทำ skin ตัวผมนะครับ คือเอาหน้าเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ชุดพอนะครับทำมานะครับแล้วก็ส่งมาเป็นลิงก์แบบนี้นะครับผมจะโหลดได้นะ ก็คือ Nova Skin มันเดี๋ยวผมสอนเลยดีกว่านะนี่นะครับสมมุติเราทำเสร็จแล้วเรากด save นะครับกด save ตรงนี้ นะ แล้วก็อันนี้เราจะใส่อะไรก็ใส่ไปนี่ครับ มันก็จะให้มาเป็นหน้านี้นะครับเราก็เห็นตรงนี้ไหมครับ link to skin นะครับเราก๊อปมาเลยครับก๊อปมานะครับแล้วก็ เอามาใส่ในช่องคอมเมนต์นะครับอย่างนี้นะครับก็กด enter เข้าไปก็จะได้แล้วนะครับ ก็คนที่ทำมาถูกใจนะครับแล้วผมเอาไปใช้ได้นะก็จะมาอยู่ในคลิป Minecraft คลิปถัดไปนะครับที่ผม เห็นแล้วผมเอาไปอัดนะครับอาจจะไม่เป็นคลิปต่อไปนะอาจจะเป็นคลิปหน้า2คลิปหน้านะครับแต่ว่าได้ขึ้นแน่นอนนะครับถ้าถูกใจนะครับก็จะ แปะ สมมติน้องคนนี้ได้ใช่ไหมผมก็จะแคปหน้าน้องคนนี้นะครับเฟซน้องคนแคปเนี่ยตรงเนี้ยมาไว้หน้าคลิปนะครับแล้วก็บอกว่า skin ในคลิปนี้มาจากน้องคนนี้นะครับเป็นการขอบคุณนั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผมสามารถเม้นนะครับเป็นคลิป Minecraft คลิปล่าสุดนะครับที่ผมโพสต์ลง Facebook นะครับ สามารถเม้นได้ทุกคลิปเลยนะครับจะส่งมากี่ skin ก็ได้นะครับแต่อยากส่ง skin ซ้ำมาก็โอเคนะครับก็อย่าลืมมากดติดตามกันนะครับผมมีอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เอาไว้ติดตามผมนะครับแต่ว่ามันจะอัพน้อยกว่าเฟซส่วนตัวนิดนึง ก็คือ Channel นะครับเป็นเพจ Channel นั่นเองนะครับก็uke-uke Cast Gaming ประมาณนี้นะครับ ก็ search หากันได้แล้วก็ยังมีอีกทางหนึ่งนะครับเป็น กลุ่มนะครับเป็นกลุ่มอันนี้คือกลุ่มของผมนั่นเองนะครับใครยังไม่เข้าครับกดเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะรับแทบทุกคนแหละนะ ก็ดูกันไปนะครับ ก็ชื่อ Uke-Uke Funny Group นะครับ พิมพ์ตามนี้นะครับ ลิงก์ทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้ description นี้นะครับ ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ดูคลิปพี่พีกันเยอะนะจ๊ะ มาบอกช่องทางการติดต่อประมาณนี้แหละนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย